ก็คือเอาหรคุณกำเนิด นะครับ หาร7แล้วก็เอาแต่เศษ นะเป็นมอดเห็นไหมครับเอาแต่เศษ ถ้าเศษเป็น0ก็คือ7เป็นวันเสาร์ กรณีเนี้ย เศษจะเป็น0นะครับ ก็คือวาระกำเนิดคือวันเกิดนั่นเอง วันเกิดคือวันเสาร์ นะครับวาระกำเนิดคือวันเกิด ตรงกับวันอะไรนะครับอาจารย์สิทธาเกิดวันเสาร์ นะครับ ข้อ4นะครับ ข้อ4ให้ทำอย่างนี้นะครับว่า เอาชั่วโมงเกิดที่เป็นทศนิยมเนี่ย น่าจะพิมพ์ผิดตรงนี้เดี๋ยวแก้นิดนึง ชั่วโมงเกิดที่เป็นทศนิยมอาจารย์สิทธา เกิด 11:30 น.นะครับ แล้วลบ18 นาทีแล้วนะครับทำ นาทีเกิดเป็นทศนิยม นะครับจะได้ 11.2 ต้องทำนาทีเกิดเป็นทศนิยมเสียก่อน นะครับ โอเคนะครับอาจารย์สิทธาเกิด 11:30 นะครับ เอานาทีเกิดเนี่ยลบ18เสียก่อน นะครับ เวลาเราคำนวณดวงเนี่ยนะครับต้องลบ18นาที ที่ กำหนดไว้ด้านนี้แล้วนะครับ ที่ตัวใส่ข้อมูลนะครับ ดังนั้นกรณีเนี่ยนะครับ นาทีเกิดอาจารย์สิทธาเกิด 11:30 น. 30 นาที ลบด้วย18ก็เหลือ12 12หาร60ก็คือ 0.2 นะครับก็เป็น 11.2 ชั่วโมงเกิด นะครับหาร24คูณ800นะครับ ก็จะได้373นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เอาสุรทินกำเนิดลบ1ในวงเล็บนะครับลบก่อนแล้วคูณ800แล้วบวกด้วยผลลัพธ์ กรณีนี้คือ373 เห็นไหมครับ สุรทินกำเนิด58ลบ1ในวงเล็บ กรณีนี้เหลือ57ถึงจะไปคูณ800บวก373แล้วก็บวกด้วยกรรมมัจจพล เถลิงศกก็ไปดูไปหยิบยกมานะครับ โอเคเนาะ ถัดไป นะครับ5เอาประมาณเถลิงศกเอาประมาณกำเนิดหาอย่างนี้นะครับ เราต้องทำรับกับเศษ อันนี้พิมพ์ผิด <laughs> ขอระคุณ เพิ่งทำเมื่อบ่ายนี้ก็เลย ไม่ได้ทันทาน พอควายซ้อนกันสองตัว ไม่ได้ทาน โอเค นะครับ ทำเป็นรับเกษตรนะครับ หน้า15นะครับ ข้อ5นะครับ เอาหอละคูณกำเนิดลบ1ในวงเล็บนะครับแล้วคูณ11หารด้วย ไม่ใช่หารเนี่ยบวก650ในวงเล็บนะแล้วก็หารด้วย652นะครับทำออกไปเป็นรับกับเศษตามนี้ นะครับ โอเคนะครับ เอาประมาณกำเนิดเนี่ย นะครับ ก็คือเอา ชั่วโมงเกิดเป็นต้นนิยมหาร24คูณ11นะครับในวงเล็บนะแล้วก็บวกด้วยเศษ นะครับ ตามนี้นะครับ ชั่วโมงเกิด 11.2 หาร 24คูณ11นะครับ บวกด้วยเศษ533ตรงนี้นะเศษก็มาบวก นะครับ โอเคนะครับก็6มาตรเกณฑ์กำเนิด นะครับก็ ทำเป็นรับเกษตรกัน นะครับ ดูนะครับรับ ก็โดยเอาหอละคุณกำเนิดบวกรับของอวมาน รับของอวมานคือนี้นะ7671นะครับ โอเคนะครับ หอละคุณกำเนิดบวกรับประมาณหาร30นะครับ เอาผลลัพธ์นะครับ ก็ใส่สูตรไปตามนี้นะครับ เศษก็คือมอสนะครับ รับก็คือ มาตรเกณฑ์กำเนิด เศษคือดิถีกำเนิดตามนี้นะ ลองดูนะครับ ข้อ7อุจจพลกำเนิด คือเอาสุรทินเนี่ยบวกด้วยอุจจพลเถลิงศก นะครับ ถ้า ตั้งแต่3232เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะต้องทอน3232ออกไป นะครับกรณีนี้นะครับ ไม่เกินนะครับสุรทิน58อุจจพลเถลิงศกก็ไปหยิบยกมานะครับ ก็จะได้ตัวเลขตามนี้นะครับ ก็เป็นว่า นักศึกษาคงจะต้องไปดูย้อนหลัง นะครับขั้นตอนการคำนวณ นะครับหาอัตราเถลิงศกและอัตรากำเนิด นะครับว่ามีขั้นตอนการคำนวณแบบนี้ นะครับแล้วก็ ลองคำนวณดวงตัวเอง นะครับว่าได้ไหม นะครับ ถ้าได้ตัวเลข ตรงตามโปรแกรม
อาจารย์ครับ
ครับ
ข้อเจ็ดข้อเจ็ดตรงเท่ากับมองไม่เห็นนะครับอาจารย์บังนะครับรูปมันบัง
ข้อ 7
ตรงเท่ากับใช่ครับพอทอน323เท่ากับอะไรอะครับ
อะไรบังนะครับ ตรงไหนบัง
ไอ ตรงรูปอาจารย์บังอยู่อะครับ
ในรูปอาจารย์ตรงไหนเนาะ
ตรง
จอครับอาจารย์จออาจารย์บังอยู่
ที่จออาจารย์ครับ
จออาจารย์อยู่มุมล่างขวาอยู่ครับตอนนี้ครับ
อ้าวเหรอ
ครับผม
นี่ในจออาจารย์อยู่ข้างบนนะเนี่ย ยังบังอยู่ไหม
บัง
ยังบังอยู่ไหมครับ
โอเคเดี๋ยวผมกดออกไปวะได้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เห็นแล้วเนาะ <laughs> โอเคนะ อ่ะ ข้อ7ก็คือ เอาสุรทิน ที่มีอยู่นั่นแหละบวกกับอุจจพลเถลิงศกที่เราทำไว้ก่อนหน้า ก็บวกกันเท่านั้นเองก็เป็นอุจจพลกำเนิด นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็ เอาไปเรียงไว้ตามหน้าที่16เปิดดูหน้าที่16ในตำราแล้วกัน นะครับ เพราะว่า มันจะมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ อัตราเถลิงศกกับ อัตรากำเนิดเนี่ยนะครับ ตัวเลขมันจะมาอยู่ในแผ่นดวงพิชัยสงคราม ตรงจุดนี้ นะครับที่เราคำนวณอัตราตรงนี้ นะครับ มันจะไปอยู่ในแผ่นดวงพิชัยสงคราม ตรงนี้ นะครับ โอเค นะครับ ไปต่อ เนี่ย ตัวบางทีมันเกเร เดี๋ยวต้องเข้าไปดูว่า <laughs> มันเสียหายตรงไหนได้อาจารย์ ทำวิดีโอซ่อมให้แล้วกัน <laughs> โอเคครับ ไปดูต่อครับนักศึกษา เราจะพอเราได้อัตรา
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ จะรบกวนสอบถามหน่อยครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ครับในหน้า15ข้อ7ที่เขียนว่าอุจพลกำเนิดเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วอาจารย์มีโน้ตว่าทอนต้องน้อยกว่า3232เนี่ย ความหมายคือถ้ามากกว่า3232เนี่ยคือ คำนวณผิดหรือว่าต้องคำนวณใหม่หรือยังไงครับอาจารย์
ทอนนี่หมายความว่าถ้ามันเกินเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าเราบวกแล้วเนี่ย มันเกินหรือทั้งเท่ากับ3232เป็นต้นไปนั่นแหละ
ครับ
ทอนคือลบมันออกไปไงให้มันน้อยกว่า
โอเคให้มันได้น้อยกว่า
ใช่ครับถูกครับ
โอเค เข้าใจครับขอบคุณครับ
นะครับ คือมันจะต้องไม่เกินเพราะหนึ่งรอบของอุจพลเนี่ยมันมีแค่3232วัน
ครับ
นะโอเคครับ
อืม โอเค ขอบคุณครับ
ดีครับเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับจากคำนวณสมผุติอาทิตย์ ซึ่งอยู่หน้าที่17นะครับหน้าที่17อาจารย์ก็จะไล่เรียงไปตามตำรานะครับเวลานักศึกษาไปทบทวนเนี่ยก็ จะได้ดูถูกแน่ด้วยนะ โอเคสมมติที่หน้าที่17ไอตัวแก้นี้หน้าที่18อาจารย์ก็ทำไว้ให้ นะครับ นักศึกษาก็ไปดูก่อนก็ได้หน้าที่18ในตารางเห็นไหมครับฉายาขันดาวอาทิตย์ นะครับ ใช้คำว่าฉายาขันแล้วกัน ฉายาขัน จะได้ตรงกับในตำรา ขันทอทงกลันเนาะ ฉายาขัน